เอ้ย
นี่แหละ
อะไรวันที่15ใช่ไหม15กับที่1ใช่ไหมลูก
ค่ะจ่ายวันพรุ่งนี้เนี่ยมือเลย
โอ้ เอา มือแม่จ่ายพรุ่งนี้ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
ได้
โอเคประเภทช่วยกันหมุน
จ่ายเท่าไหร่สองสาม
เดี๋ยวจะมีการจับฉลาก เกี่ยวกับระบบแชร์นะครับแชร์นี่จะเปลี่ยนเป็นเงินไม่ได้นะครับเปลี่ยนเป็นสุขภาพอย่างเดียว อย่างนี้ดีไหมครับ
ดีค่ะ นี่ยังไม่มีตังค์เลย เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยว
ไม่มีช้าง
มีน้อยมีน้อยลูก เอาไว้ในนั้นมัน มือมันลื่นหมดเลย ไอ้พวกนี้ยังเหลืออยู่ตรงนั้นอีก700
ก็กำลังม้วนเบอร์นะครับก็
เอาที่ว่า
ใครที่ถูก เป็นมือแรกมือที่สองและมือที่สามมือที่สี่มือที่ห้านะครับจับขั้นตอนตามลำดับ
นี่แหละตรงนี้เลย
ก็
อ่ะจับกันไปหมดป้าเอาอันสุดท้าย ป้าเอาอันสุดท้ายมีอะไรเปล่า
ขอให้
จ้ามาจับแทนพี่สอนหน่อย
มาลูกคนสุดท้ายจะได้ที่หนึ่ง
นะครับ
น่าจะ
บอกด้วยนะว่าใครจะมาจับแทนใครนะครับเพื่อความโปร่งใส
วันนี้ใครจะเอา
เอาเลยก็ได้วิ่งมา
วันนี้ใครจะเอา
อ่ะพี่สอน
พี่ป้องเอาเบอร์ไหน
ท่านที่ใช้วงล้อหลักที่1หลักที่2หลักที่3เลขท้ายรางวัล2ตัวออกดังต่อไปนี้ ท่านที่โชคดีได้แก่
แตรงแตรงแตรง
ใครได้ที่1
ขอให้สอนได้เบอร์หนึ่ง
เบอร์สอง
มีคน
ท่านที่สอนได้มือหนึ่งนะครับ
เปียกเบอร์สอง
ป้าเปียกเบอร์ 2ป้าป้อมเบอร์3นะครับ
ป้าป้อมเบอร์สาม
พี่วาเขียนสอน
ธิดาเบอร์สี่
สอนป้าเปียก
พี่ดาเบอร์ 4พี่วาเบอร์5บ๊วยสุดเลยนะครับ
พี่วาเบอร์ห้า
อันนี้คือพี่ดากับป้าเปียก
ก็ขอให้ท่านที่ได้จับนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
เบิกยาก่อนนะ
อันนี้กับพี่ดากับพี่สาครอันนี้พี่ดา
พี่ดาพี่ตาโท
อันนี้คือป้าเปียกอ่ะพี่ปอเขียนดิ
ป้าป้อมกับป้าเปียก
ป้าเปียกก็ไปได้วันที่15เนี่ย
อ่าใช่
เอ อไม่เป็นไร
ป้าเปียกเบอร์สองเหรอ
ใช่
ใช่เนี่ยป้าเปียก
โอ้แล้ววันที่นี่ก็ได้อีก
ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ไปในไลน์125
ได้มาที่สาม
นี่ไงได้มือที่สาม
สองกับสามเรียงกันเลย
158 คลองมะเดื่อนะครับ
เอาแล้วโอ้ย
แต่ว่าอันเนี้ย